เหลือแต่บานเย็นสีเหลือง มิน่าล่ะ บานเย็นที่บ้านก็ขึ้นแต่สีเหลือง อันนี้ไปเอาที่อื่นมาปลูก อ๋อ แต่เทียนสีแดงก็ยังอยู่ เทียนสีชมพู นี่มองจากมุมข้างนอกเข้าไป มีเทียนสีชมพูเป็นหลัก บานเย็น สงสัยบานเย็นสีแดงมันใช้ไม่ได้ มันสำปะหลังขึ้นสูงมาก สูงและสวยดี เทียนสีม่วงตรงนี้มันเริ่มโทรมแล้ว แต่ว่าต้นใหม่ๆมันกำลังจะขึ้นมา